สวัสดีสวีดัตค่ะทุกคน กลับมาเจอกับรถเบนซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะรถเบนซ์จะมาทำคลิปไป Holiday ช่วง Weekend นะคะ วันนี้นะคะรถเบนซ์กับลูคัสเป็นวันครบรอบของพวกเรา 1 เดือน Thank you แค่1เดือนเองอะคือเราจริงๆอะเราสองคนรู้จักกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าคุยกันจริง ๆ จังๆ ช่วง1เดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเป็นวันครบรอบ พวกเราก็จะไป take holiday ด้วยกันเป็นช่วง weekend นะคะ โอ้ Get your cup. Thank you. นี่นะคะเราก็จะทำ coffee ให้ลูคัสก่อนนะคะ Your coffee is ready. Back. So next I'm gonna do mine coffee. So today I'm gonna get Alfrolacio นะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เราจะไปแวะกันที่ IKEA ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะ สิ่งที่เราขาดอยู่ก็คือตู้ใส่เสื้อผ้าของรถเบนซ์เนี่ย คือมันไม่มีลิ้นชัก แล้วเสื้อผ้าเราเยอะมากแล้วใส่ไม่พอ ก็เลยกะว่าจะไปหาตู้สวยๆที่ IKEA มาไว้ในห้องนอนนะคะ แล้วตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ IKEA นะคะ
Excited?
Yes. <laughs> ค่ะ ออกจากตึกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเอารถนะคะอยู่ในโรงรถ Pronto. ถึง IKEA แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ของอย่างที่เราต้องการไหม หรือว่าเราจะได้อย่างอื่นกลับไปแทนนะคะ ตอนนี้หิวนะคะก็เลยแวะหาอะไรทานนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็มาถึงที่พักแล้วนะคะเดี๋ยวรถเบนซ์ก็จะมาโชว์ให้ดูกันว่าบ้านพัก Airbnb ที่เราเช่ามาจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะเขาก็มีของแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ complimentary ให้เราด้วยนะคะ Chewing cranberry เมื่อกี้รถเบนกินไปแล้วประมาณ 2 อัน อร่อยมากอ้าวลูคัส you ate all นางกินหมดแล้วจ้ะ มีมอคค่า almond cake นี่นะคะ almond cake. Do you mind to open the box for me, please? Looks nice. และนี่เลยค่ะ Rosemary Rose Macadamia อร่อยมาก กินแล้วเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็น shower area นะคะ ทุกอย่างมีให้หมด มีสบู่ยาสระผมนะคะ ที่ล้างมือ moisturizer ก็มี แล้วก็มี cleansing gel ด้วย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็นั่งชิลๆไปกินแมคคาเดเมีย อร่อยมากทุกคน คุณยายแกทำแบบอร่อยมาก Dinner time นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมของที่กำลังจะทำบาร์บีคิว You're gonna have Brazilian barbecue, right?
Not Brazilian, Brazilian. It's a mix of Brazilian with Australian barbecue.
Okay. <laughs> ตอนนี้นะคะลูคัสกำลัง cleaning นะคะ It's his job for cleaning and then my job is eating.
Yeah.
นี่นะคะเราก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็น garlic bread baby bell pepper with cheese มีชีสนะคะ และพระเอกของเรานี่ค่ะ rump steak แทนแทนเครื่องปรุงนะคะ basically เราก็ใช้ salt นะคะ olive oil, salt and pepper, and this is กับแกล้มนะคะ This is กับแกล้ม เรามาดูกันว่าลูคัสจะเปิดเตาได้ไหม
I have no idea how to turn this on. Don't record that. <laughs> This part, you don't record.
เมื่อลูคัสเปิดไม่ได้นะคะ สาวอย่างเราก็ต้องเปิดเอง Eu quero um pra mim. Por favor. I love it. Dinner is ready. เราจะบอกอร่อยมากค่ะ